ครับวันนี้นะจะมารีวิวในเรื่องของ sound card นะแบบง่ายๆแบบ ให้คุณลูกค้าเข้าใจเลยแบบง่ายๆเลยนะ สำหรับ V8S นะคุณลูกค้ามาพร้อมกล่องแบบนี้เลย เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะคุณลูกค้าผมบอกก่อนนะมาพร้อม นะตัว sound card เนี่ยมาพร้อมกับไมค์ M996 V8S บวกไมค์นะ M996 และแถมนะคุณลูกค้าแถมสายหูฟังนะครับมาสีแดงนี้มาด้วยนะตัวนี้นะคุณลูกค้าก็จะเห็นแบบนี้เลยเอ้า ผมอยากให้คุณลูกค้านะดูแบบง่ายๆเลย รูที่หนึ่งนี้นะคุณลูกค้ารูที่หนึ่งนะคุณลูกค้ารูที่หนึ่งนี้นะคุณลูกค้ารูที่หนึ่งเนี่ย ด้านนี้นะคุณลูกค้าเขาจะเขียนว่า mix นะคุณลูกค้าเห็นไหมฮะ mix นะ mix หนึ่ง mix mix สอง mix หนึ่งก็คือนะคุณลูกค้านะตัวนี้นะ เนี่ยนี่เห็นไหมฮะ ไมค์หนึ่งไมค์สองนะคุณลูกค้า รูที่สองรูที่สามก็เป็น headrest นะคุณลูกค้า headrest นะรูที่สี่เป็นมอนะเป็นมอนิเตอร์นะครับนะก็คือคอยดูฟังนะครับนะเสียงเอาหูเนี่ยเอาหูฟังเราเนี่ยไปเสียบนะตัวนี้แล้วก็ตัว Accompany นะเนี่ยตัวนี้ก็อีกรูหนึ่งนะฮะเป็นรู Accompany นี่นะคุณลูกค้าเอาไว้สำหรับนำเพลงเข้านะจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเข้าไปสู่อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ไลท์นะครับนะรูเนี้ยรู live live สอง ไลท์หนึ่งนะคุณลูกค้าทั้งหมดนะ7รูนะคุณลูกค้า7รูนี้คุณลูกค้านะนับหนึ่งเลยรูไมค์สองรูนะรู HS หนึ่งรูรูมอนิเตอร์หนึ่งรูรู Ac นะครับนะ company หนึ่งรูรูไลฟ์สดอีกสองรู7รูนี้เป็นแจ็ค3.5ทั้งหมดนะคุณลูกค้าเซตรูนี้ 5V นะครับนะ5วัตต์1แอมป์คุณลูกค้าเป็นตัวชาร์จแบตนะคุณลูกค้า ข้างหน้ากันบ้างนะฮะข้างหน้านะคุณลูกค้าก็วางนะครับนะวางลงแบบนี้คุณลูกค้านะสำหรับตุ่มนะแต่ละตัวคุณลูกค้านะเอาดูไปทีละตุ่มกันแล้วกัน ตัว treble นะคุณลูกค้าเป็นตุ่มแรกนี้นะคุณลูกค้าเป็น dimmer ย่านสูงนะคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องการนะครับนะเปิดขนาดไหนคุณลูกค้าก็เปิดเอาเบาสูงต่ำอะไรก็ว่ากันไปนะคุณลูกค้าหมุนได้ ตัวที่สองคุณลูกค้าเป็นตัว dimmer นะคุณลูกค้าเป็น dimmer ย่านต่ำเลยเบสนะครับนะคุณลูกค้าเป็นเบสเป็น dimmer ย่านต่ำผมเปิดหมดนะเพราะว่าเสียงผมจะได้ฟังได้ แล้วก็เป็นตัว Accompany Accompany นี่คุณลูกค้าตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ควบคุม เวลาคุณลูกค้าเปิดเพลงนะเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังนะคุณลูกค้าเห็นไหมคุณลูกค้าครับ สำหรับนะคุณลูกค้าเอาไปไหนล่ะ คุณลูกค้า สำหรับคุณลูกค้านะเนี่ยเปิดเพลงคุณลูกค้าพอเวลาที่เราเปิดเพลง นะตัวตุ่ม Accompany เราก็ทำงานนะคุณลูกค้านี่ Accompany นะคุณลูกค้า คอร์ดนะคุณลูกค้าตัว record เนี่ยคุณลูกค้าเอาไว้ ควบคุมเวลา ที่นะไลฟ์สดถ้าเราปิดนะคุณลูกค้า ไปทางบวกนะคุณลูกค้าหมุนมาทางบวกคุณลูกค้านะก็ได้ยินเสียงตามนี้ ตุ่ม dimmer นะมอนิเตอร์ตัวนี้ก็คือเอาไว้นะมอนิเตอร์ในเรื่องของเสียงสำหรับที่หูฟังผมนะฮะคุณลูกค้าครับ ตัวนี้ mic นะก็คือไมค์นะคุณลูกค้าควบคุมไมค์นี่นะครับนะตัว Echo นะคุณลูกค้าพอเวลาที่เราจะเปิด Echo เราก็เปิดมา ยินดีต้อนรับ อันนี้เป็น Echo นะคุณลูกค้า นะ M996 คุณลูกค้าได้ยินทั้งหมดเลยนะคุณลูกค้า ที่ออกมานะคุณลูกค้าไม่ว่า ด้านหน้านะด้านหลังคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังด้วยผมพูดด้านหลังนะคุณลูกค้าไมค์ M996 เบ็ดเสร็จตามนี้เลยคุณลูกค้าจบข่าว